온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pcha Gamer ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Utopia Origin วันนี้นะคะก็ไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะคะ แต่ว่าพัดจะมาบอกข้อมูลที่ได้รู้ล่าสุดนะคะ แบบคร่าวๆตามความเข้าใจของพัดเนี่ยเกี่ยวกับระบบใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะคะ นั่นก็คือระบบ City State หรือว่าระบบยึดครองเมืองนั่นเองค่ะสำหรับระบบนี้เนี่ยพัดก็ไปอ่านข้อมูลผ่านทางเว็บของ Official ของเกมนะคะ ซึ่งมันก็เป็นภาษาจีนนะเนาะแล้วเราก็ translate มาเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่ค่อยเคลียร์นะคะ แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยน่าจะแบบพอรู้กันได้อยู่นะคะ ส่วนแบบว่ารายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเข้ามาแล้วเนี่ยพัดจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีเนาะซึ่งอันนี้ก็คือจะบอกว่าถ้าสมมติว่ามันมีข้อมูลตรงไหนที่พัดแปลแล้วทุกคนคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยก็สามารถแย้งกันได้นะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยคือเหมือนเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือมันจากความเข้าใจของพัดนะที่พัดอ่านแล้วก็เออตีความออกมาเนาะซึ่งบางทีอาจจะแบบมันอาจจะแบบไม่ได้ตรงอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็ขอบอกเอาไว้ก่อนนะคะ ส่วนข้อมูลที่เอ่อเป็นแหล่งที่มาของข้อมูลชุดนี้นะคะ เดี๋ยวพัดจะทิ้งเป็นลิงก์นะคะ ไว้ข้างใต้คลิป แล้วก็จะเอ่อเอาส่วนทั้งหมดนะคะ ที่แบบว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเอาไว้ให้ใต้คลิปด้วย เพราะว่ามีเพื่อนของพัดนะคะ บางส่วนที่เขาเป็นคนต่างชาติแล้วเขาไม่สามารถที่จะ translate จากภาษาจีนได้เนี่ยเขาก็จะได้ดูคลิปพัดไปเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ตามความเข้าใจนะ หรือถ้าเกิดใครอยากได้เวอร์ชันภาษาไทยอะไรเงี้ยก็สามารถเอาลิงก์ไปกด translate เอาเองได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับระบบ City State หรือระบบครองเมืองนะคะ ระบบนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่จะนำเข้ามาพร้อมกับอัปเดตเกาะใหม่นะคะ นั่นก็คือเกาะที่เป็นเกาะลาวาหรือว่าเกาะถ้ำที่ทุกคนเห็นนะคะ มันจะมีด้วยกันสองส่วนนะคะ เป็นส่วนที่เป็นเมือง City State หรือว่าเป็นเมืองหลวงนะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนที่มันเป็นเกาะใหม่ map ใหม่นั่นเอง ซึ่ง map ใหม่เนี่ยเดี๋ยวก็เพื่อนๆไปรอติดตามที่คลิปคลิปอื่นคลิปอื่นๆได้นะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะส่วนใหญ่ก็แบบสัตว์ใหม่อะไรใหม่เหมือนเดิมนะคะ เวลาที่มันอัปเดตเกาะเข้ามาเนาะแต่เราจะพูดถึงระบบเกี่ยวกับการครองเมืองอย่างเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วการครองเมืองเนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเผ่านะคะซะส่วนใหญ่แต่ว่าก็ไม่เชิงเป็นเผ่าซะทีเดียวนะคะ ก็จะมีระบบที่เกี่ยวกับบุคคลด้วยนะ เดี๋ยวพัชจะขอพูดเป็น step step ไปนะคะ จะได้ไม่งง ก็มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับส่วนแรกก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประมูลที่ดินสำหรับตั้งบ้านในเมืองนะคะ ก็คือตรงนี้จะมีที่ดินทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล็อตนะคะ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด จุด ก็ต่อหนึ่งแนวนะคะ สิบ แนวก็จะมี สองร้อยสิบ จุดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปประมูลซื้อที่ดินตรงนี้ได้นะคะ โดยราคาประมูลเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะคะ ไม่แน่ใจว่าเข้าเซิร์ฟเราเนี่ยจะราคานี้ไหม แล้วก็คูปองที่ใช้นะคะ มันสามารถซื้อได้จากร้านค้านะ แต่ว่าพัดก็ยังไม่แน่ใจอีกแหละว่ามันเป็นคูปองอันเดียวกับที่เราเอาไปหมุน Lucky Wheel Magic Wheel หรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องรอดู ก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ที่ตรงไหนเนี่ย เพื่อนๆก็ไปเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็เสนอราคาไป เมื่อเราเสนอราคาไปแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีคนมาสู้ราคานะคะ เราก็จะได้ที่ตรงนั้นไปเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราได้ที่ตรงนั้นไปแล้วนะคะ มันก็ยังมีโอกาสที่คนอื่นเนี่ยเขาจะมาเสนอราคาเกทับแล้วแย่งที่เราไปได้เหมือนกันนะคะ โดยการจะเสนอราคาสู้เนี่ยจะต้องเสนอบิดละห้าสิบนะคะนะห้าสิบคูปองก็พูดง่ายๆว่าถ้าคนแรกเสนอหนึ่งร้อยห้าสิบคนต่อมาก็จะต้องเสนอสองร้อยนะคะ ถึงจะสามารถที่จะแบบประมูลแย่งได้เนาะตรงนี้เนี่ยคือพัดยังไม่แน่ใจว่าการที่เขามาแย่งตอนที่เราได้บ้านไปแล้ว เราตั้งบ้านไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเกมบอกว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งบ้านหรือว่าเราได้พื้นที่ตรงนั้นไปแล้วนะคะ แล้วมีคนมาประมูลแข่งเนี่ย เงินมันก็จะกลับคืนสู่ตัวเรานะคะ ส่วนคนที่แบบว่าเอออยากแบบประมูลเล่นอะไรเงี้ย เราไม่ได้อยากวางบ้านจริงอยากจะคืนก็สามารถทำได้นะคะ ก็คือกดการแบบกดคืนพื้นที่ไปนะคะ แต่ว่าเราจะโดนหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เงินที่เหลือหรือว่าคูปองที่เหลือเนี่ยมันก็จะกลับสู่กระเป๋าเรานั่นเองเนาะ สำหรับสิทธิประโยชน์พิเศษของคนที่ได้วางบ้านในเมืองนะคะ ที่พัดอ่านเจอหลักๆก็จะมีสองอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกนี่ก็คือจะได้ achievement นะคะ แล้วก็อาจจะได้ฉายาด้วยนะคะ อย่างที่สองก็คือจะสามารถใช้ไฟฟ้าได้ไม่จำกัดนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะ แต่เขาก็เขียนว่า unlimited power อะค่ะ ก็น่าจะใช่เนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ไม่มีเผ่าไม่มีอะไรเลยแล้วเข้ามาอยู่เนี่ยจะได้ใช้ไฟฟ้าไหม ส่วนคนที่มีเผ่าอยู่แล้วนะคะ ก็ยังจะต้องเสียภาษีเผ่าเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าเผ่าของใครที่แบบมือมีเรียกเก็บภาษีอะไรเงี้ย ก็คือพูดง่ายๆว่าต่อให้เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเผ่านะคะ ย้ายมาอยู่นี่แล้วเนี่ยเราก็ยังจะต้องจ่ายเหมือนเราอยู่ในเผ่าปกติเลยนั่นเองค่ะ ก็รอดูนะว่าถ้าเกิดมันอัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะแบบมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวมา confirm กันอีกทีเนาะ ระบบต่อมานะคะ ก็คือระบบเผ่าปกครองเมืองนั่นเองค่ะสำหรับระบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเผ่าซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นคนไหนที่ยังไม่มีเผ่านะคะ รีบไปหาเผ่าเข้านะคะ เพราะว่ามันจะได้ของรางวัลด้วยถ้าเกิดว่าเผ่าของเราเนี่ยติด top หรือว่าเผ่าของเราได้รับเลือกในการปกครองเมืองนั่นเองค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยู่เซิร์ฟ พี วี พี หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ และยังไม่มีเผ่านะคะ เผ่าพัดยังรับคนอยู่นะ สามารถเอ่อทักเข้ามาในแฟนเพจนะคะ เข้ามาได้เลยมาแบบมาขอเข้าเผ่าหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้คือต้องการคนในเผ่าแบบให้เต็มๆอยู่นะคะ ก็มาคุยกันได้นะคะ โอเคกลับมาที่เรื่องของเราดีกว่าเนาะ ก็สำหรับระบบนี้นะคะ เป็นระบบที่จะให้ทุกเผ่าเนี่ยแข่งกันทำ quest นะคะ เพื่อที่จะได้มีคะแนนเผ่าเนี่ยสูงสุดติดหนึ่งในสิบนะคะ ของเผ่าทุกเผ่านะคะ ถ้าเราติดหนึ่งในสิบของทุกเผ่าแล้วนะคะ เราจะสามารถมีสิทธิ์ในการโหวตเผ่าที่จะปกครองเมืองได้นะคะ ซึ่งถ้าเผ่าไหนที่ได้ปกครองเมืองเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษ ซึ่งตรงนี้เกมยังไม่บอกนะคะว่ามันคืออะไร แต่หลักๆเนี่ยก็คือจะได้ของรางวัลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของหน้าต่าง quest นะคะ เราก็ได้จากการที่เราเดี๋ยวไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในเมืองเลยนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะมี quest ขึ้นมาให้เราทำนะคะ โดยผู้เล่นที่จะทำ quest ได้เนี่ยต้องเป็นผู้เล่นที่มีเลเวล สี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ช่วยกันทำ quest แล้ว quest อันนี้เนี่ยก็จะรีทุกๆวันพฤหัสนะคะ ก็คล้ายๆ quest garden เลยนะ แต่ว่ามันจะรีเป็นสัปดาห์นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราทำ quest ไปเนี่ยเราก็จะได้คะแนนมานะคะ หลายๆคนทำเข้าทำเข้าก็จะเป็นคะแนนรวมของเผ่าของเรานั่นเองนะ โดยผู้เล่นที่เป็นหัวเผ่านะคะ จะสามารถกดดูอันดับ หนึ่งถึงร้อย นะคะ ของคนที่ทำคะแนนสูงสุดได้ในเผ่านะคะ และถ้าเกิดคะแนนของเผ่าเราเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะคะ มันก็จะไปวัดกับเผ่าอื่นๆอีกทีนะคะ ถ้าคะแนนรวมของเผ่าเราเนี่ยติดหนึ่งในสิบเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะโหวตนะคะ คนที่จะปกครองเมืองได้นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปแข่งกับเผ่าอื่นๆเอานะคะ พัดคิดว่าน่าจะไม่น่าจะรอดนะคะ ก็คือเผ่าจีนน่าจะแบบคว้าไปหมดเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะ ว่าหน้างานเนี่ยจะเป็นยังไง หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ มันจะแสดง ranking ให้ดูเลยนะคะ ว่าเผ่าของเราเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ แล้วมีเผ่าอะไรที่แบบอันดับสูงกว่าเราบ้างนะคะ บอกเลยว่าถ้าเป็นสายทำ quest หรืออะไรเงี้ยก็คือสบายเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันต้องแบบเหมือนกับแข่งกันทำ quest นั่นเองค่ะ หลังจากที่การเลือกตั้งสิ้นสุดลงนะคะ เผ่าที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการครองเกาะนั้นไปนั่นเองค่ะ ซึ่งการครองเกาะเนี่ยก็จะได้สิทธิประโยชน์พิเศษด้วย แต่เกมยังไม่ได้บอกนะคะว่ามันคืออะไร นอกจากนี้นะคะ สมาชิกทุกคนนะคะ ในเผ่าก็ยังจะได้รับรางวัลพิเศษนะคะ ที่จะส่งให้มาด้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนให้หลังนะคะ วันพฤหัสที่สองของเดือนเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งนะคะ โดยเผ่าที่ชนะการโหวตนะคะ ก็จะโดนลดคะแนนลงไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเผ่าอื่นๆนะคะ ก็จะโดนลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เหมือนกับเป็นการรีแรงนั่นเอง แล้วก็มาเลือกตั้งกันใหม่ อันนี้จะเป็นหน้าตาของของที่ให้กับเผ่าที่ชนะการโหวตนะคะ หรือเผ่าที่ได้ครองเกาะนั่นเองนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ นอกจากนี้นะคะ ที่เกาะก็จะมีร้านค้าแลกเปลี่ยนนะคะสำหรับแลกเปลี่ยนของได้ด้วยนะ พวกเหรียญที่ใช้แลกเปลี่ยนเนี่ยก็ได้จากการทำ quest ของเผ่านั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหินที่มาใหม่นะคะ มันเป็นหินที่ใช้ warp กับเผ่าค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะคะ ที่ใช้สำหรับฐานบ้านลอยนะคะ โดยน้องเนี่ยจะทำหน้าที่ปั่นไฟได้เหมือนกับเครื่องปั่นไฟที่เผ่าเลยนะ แต่ว่าจะใช้ได้กับฐานบ้านลอย โดยไม่จำเป็นจะต้องเอาบ้านเนี่ยไปวางใกล้ๆเผ่านะคะ คือไม่ว่าจะวางที่ไหนเนี่ยก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้ แต่มันมีเงื่อนไขในการใช้นะคะ หนึ่งเลยเนี่ยใช้ได้กับแค่ฐานบ้านลอยเท่านั้น สองเลยก็คือคนที่สามารถใช้ได้เนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกของเผ่าที่ครองเมืองได้ณขนาดนั้นนะคะ โดยพันไม่แน่ใจว่าจะต้องเป็นแนวเดียวกันด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงถ้ามันเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีในเรื่องนี้เนาะ แต่หลักๆก็คือจะต้องครองเมืองให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถที่จะใช้เจ้าเครื่องนี้ได้นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปพรีวิวระบบใหม่คร่าวๆนะคะ ที่กำลังจะมาถึงนะคะ นั่นก็คือระบบยึดครองเมืองนั่นเอง ขอบอกก่อนเลยนะว่าเนี้ยพัดแปลมาจากเว็บ Official นะคะ ซึ่งมันเป็นภาษาจีน พัดก็แปลจากจีนมาเป็นอังกฤษ แล้วก็แปลจากอังกฤษเป็นไทย เพราะฉะนั้นอาจจะมีข้อมูลตรงไหนที่มันคลาดเคลื่อนหรือว่าไม่ตรงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออมันไม่ใช่หรืออะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกพัดได้ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆคนไหนที่เล่นอยู่ทางเซิร์ฟจีนนะคะ แล้วก็แบบรู้สึกว่ามีตรงไหนอยากจะเสริมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะ พัดยินดีที่จะรับคำแนะนำจากทุกคนนะคะ ส่วนข้อมูลในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นข้อมูลแบบคร่าวๆจริงๆนะ เพราะว่าพัดยังไม่แน่ใจหลายๆอย่างเลยนะคะ มันยังมีอีกหลายระบบเลยที่พัดเนี่ยไม่ได้พูดถึงนะคะ อย่างเช่นเรื่อง Pet Dispatch นะคะ หรือว่าการส่งสัตว์ไปฟาร์มหรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะ ก็เดี๋ยวเรารออัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ ตอนที่แบบมีข้อมูลมากกว่านี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย